คนที่เกิดราศีลัคนาราศีกันนะครับประจำช่วงเดือนตุลาคมนะฮะถือว่าช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยนะออร่าเจิดจรัสครับเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวพระอาทิตย์นะฮะกุมจุดเกิดในขณะนี้พระอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนแสงสว่างนะแสงสว่างเรื่องของปัญญานะเรื่องของความคิดนะครับพระอาทิตย์นั้นมาจากภพวินาศนะครับมันแปลว่ามีสิ่งมหัศจรรย์นะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองในขณะนี้ที่จะก่อเกิดเรื่องเกี่ยวกับอะไรชื่อเสียงกิตยศศักดิ์ศรีที่ดีนะมันจะวิ่งประเดประดังเข้ามาสู่ตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้ครับแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณนั้นมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยเป็นที่จับตามันก็มาพร้อม คนอิจฉานะอารมณ์แบบหนังนะหนังไทยนะหนังเกาหลีก็ได้นะครับผมนะใครดูซีรีส์เนี่ยนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ย มันมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะดาวพุธเนี่ยนะฮะมันไปเจอกับดาวอังคารอยู่นะพุธอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนอิจฉาได้ง่ายนะครับก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งหรือข้อเสียก็มีนอกจากคนอิจฉาแล้วเนี่ย ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวเกี่ยวกับมรณะเนี่ยมาจ๊ะเอ๋กับดาวประจำตัวของท่านมรณะไม่ได้แปลว่าตายนะครับนะมันแปลว่าการเจ็บป่วยนะหรือเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายนะฮะต้องระวังไว้มากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำงานก็อย่าหักโหมเอาพอประมาณนะครับนะมีเวลานะ ชมวิวนะฟังเพลงบ้างนะครับท่องเที่ยวบ้างนะครับผมนะตรวจสุขภาพร่างกายบ้างนะครับหรือถ้ามีเงินปุ๊บเนี่ยนะฮะเอาเงินไปนะฮะดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่านะ ออกกำลังกายนะเข้าฟิตเนสอย่างนี้เป็นต้นเอาเงินไปเสียแบบนี้ก็ได้นะทำประกันไว้นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเวลานะเราบาดเจ็บหรือมีปัญหาอะไรก็ตามทีหรือสุขภาพเนี่ยก็มีคนจ่ายให้กับเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจากดวงแล้วมีช่องทางเรื่องของการหาเงินได้หลากหลายช่องทางในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าใครบอกว่าอาจารย์มีช่วงนี้หาเงินได้ช่องทางเดียวคุณลองหาโอกาสใหม่ๆเรื่องของการหาเงินในช่องทางอื่นนะครับทำอาชีพเสริมนะ2 3 4นะก็แล้วแต่ณขณะนี้มันมีมุมที่จะอะไรได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงปัจจุบันนี้เป็นมุมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ปฏิเสธ เรื่องของการหารายได้ที่จะคึกคัก ในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของที่ส่วนตัวนะครับถ้ามีแฟนมีคู่นะแฟนหรือคู่ครองจะส่งเสริมเกื้อกูลคุณในเรื่องของการเงินหรือการงานนะครับหรือถ้าคุณมีอะไรที่เป็นปัญหา คุณสามารถที่จะปรึกษาเขาได้และคุณจะได้รับคำตอบที่ดี